คนที่เราชวนเองเนี่ยเรียกว่าลูก ซึ่งบางทีลูกไปชวนพ่อพ่อก็ต้องเปลี่ยนเป็นลูกนะอย่าทะเลาะกันเพราะฉะนั้น คนที่เราชวนเองสปอนเซอร์เองหรือแนะนำเองเรียกว่าลูกเราช่วยเหลือเขา บนแนวความคิดที่ว่าเราจะสำเร็จบนความสำเร็จของเขาเราจะมีรายได้บนพื้นฐานที่เขามีรายได้ งั้นวันนี้ถ้าเขาได้จับคู่ได้เดือนหนึ่ง500,000 บาทคุณเอาไป 10% 10% ของ 500,000 แปลว่าคุณได้เท่าไหร่ครับ 50,000 เมื่อเขาไปชวนต่อเราเรียกว่าหลาน หลานจับคู่อีกได้ 300,000 500,000 ได้ล้านคุณก็ได้ 10% หลานไปสปอนเซอร์ต่อไปแนะนำต่อนะครับเขาก็จับคู่ได้เหมือนกันอาจจะได้แสนได้ 500,000 ได้ล้านก็แล้วแต่รายได้ของเขาเท่าไหร่ บริษัทจะจ่ายมาให้เรา 10% นั่นจ่ายให้10 10 10คุณว่าเงินมากหรือน้อยอย่าลืมนะมีลูกหนึ่งคนไม่ได้แปลว่ามีหลานหนึ่งคน แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามีเหลนหนึ่งคนเพราะโดยหลักการเวลาเชงเม้งเวลาสงกรานต์ลูกหลานเยอะไหมฮะเพียบ ตระกูลเราออกไปเพียบเพราะนั้นถ้าสปอนเซอร์เยอะๆสปอนเซอร์เป็น10สปอนเซอร์เป็นร้อยหมายถึงแนะนำชั้นลูกเป็นร้อยคุณว่าเหลนเป็นพันไหมเป็นพันและอะไรจะเกิดขึ้นเงินจะเป็นไงไหลกิ้ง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 ยิ่งกว่า slot machine ที่เวกัสอีก แต่ไม่มีความหมายเลยถ้ากระปุกใส่เงินของท่าน 4,000 นี่คือความจำเป็นว่าทำไมต้องเป็น President เพราะกระปุกใส่เงินของมันใบใหญ่ นั้นวันนี้ อยู่ที่เราว่าเราต้องการกระปุกเล็กหรือกระปุกใหญ่อยู่ที่เราว่าเราจะให้คุณค่ามันมากหรือน้อยไม่ต้องมาบอกผมว่าไม่มีเงินเพราะถ้ามีเงินไม่ต้องมานั่งคุยกันนะก็ไปนั่งอยู่บ้านแล้วทุกคนไม่มีเงินที่มาที่นี่เพราะทุกคนอยากได้เงินถูกต้องไหมครับ เพราะเราอยากได้เงินแต่แน่นอนอยากได้เงินต้องลงทุนด้วยเงินอยากได้เวลาต้องลงทุนด้วยเวลาแปลว่าวันนี้ต้นทุนของเราเหมือนกันคือเวลา แต่ท่านมีต้นทุนเรียกว่าต้นทุนทางสังคม ใครครับพรรคพวกเพื่อนฝูงถ้าเป็นครูอาจารย์ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาโอ้สารพัดที่เราเคยไปนะไปช่วยงานแต่งงานแล้วรู้จักกันหมดนะครับคนเหล่านี้เขาต้องการโอกาสคุณว่าปีนี้เศรษฐกิจเป็นไงดีมากไหม ปีนี้เศรษฐกิจเป็นไงครับแย่มากยิ่งกว่าปี 40 ปี 40 แค่ประเทศไทยแต่ปีนี้เศรษฐกิจโลกนะครับที่พังพินาศ ต้นปียังขนาดนี้ปลายปีจะขนาดไหนคนว่างงานแตะล้านคนแล้วครับ บริษัทปิดกิจการที่โละคนออกนักศึกษาจบใหม่ยังไม่มีงานทำเพราะนั้นนี่คือช่วงเวลาทองของเราครับ เพราะไอ้คนเหล่านี้ถ้าเขาได้ฟังเรื่องราวของธุรกิจตรงนี้คุณคิดว่าเขาสนใจไหม นักศึกษาเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทเงินเดือนไม่กี่ตังค์เอง เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ในกรุงเทพเขาทำเอ็มกันหมดแล้ว นั้นวันนี้ลูกหลานเราพามาให้รู้จักว่าการเป็นลูกจ้างการเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่สามารถตอบโจทย์ของชีวิตและความฝันของเขาได้ลองมาดูโอกาสของดาวปูแดงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แมทชิ่ง10 10 10ผมว่าเหลือเฟือนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าการตัดสินใจเพียงข้ามคืนในการมาวันนี้หลายหลายคนว่าจะมาแล้วก็ไม่มาหลายหลายคนขับจากชุมพรมาแล้วก็เลี้ยวหาดทรายลีไปหลายหลายคนมาจากทางใต้ก็ไปเที่ยวกระบงกระบี่ไปมาไม่ถึงที่นี่ก็เสียดายแทนเขานะครับแต่ท่านโชคดีมาถึงแล้วมันจะพลิกชีวิตจริงๆนะครับท่านจดจำวันนี้ให้ดีวันนี้คนอาจจะไม่เยอะมากตามที่เราคาดหวังแต่เราก็พอใจ แต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าการประชุมที่ดีที่สุดการประชุมที่สุดยอดที่สุดคนไม่เยอะ คุณว่าประชุมสุดยอดเนี่ยเขาประชุมกันเยอะไหม ไม่เยอะหรอกครับ 2-3 คนเนี่ยวันนี้ยังเยอะเกินไปซ้ำไปนะเพราะนั้นประชุมเศรษฐีจึงประชุมแค่นี้แต่ไม่ธรรมดานะครับคุณบอกได้เลยคุณจำหน้าเพื่อนคุณไว้ให้ดีข้างๆว่าเฮ้ยนี่แหละวันนั้นประชุมด้วยกันเรารับเงินแสนเงินล้านพร้อมๆกัน แต่ไม่ใช่เฮ้ยนี่กูจำได้คนนี้มารุ่นเดียวกูเลยวันที่20ที่สุราษฎร์เนี่ย มันโหมันจับเดือนล้านแล้วมึงวันนั้นกูคิดช้าไปกูเริ่มใหม่ทันไหมไม่ทันนะฮะเวลาเราย้อนคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเงินออกไม่ว่าจะเป็นชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลน10 10 10ออกดอกร้อยละ10โหดนะครับและยิ่งโหดกว่าเงินต้นไม่ใช่ของเราไปหามานะครับมันอยู่ที่โคนต้นไม้นะครับมันอยู่ที่กลางอากาศเราลองนำเสนอและบอกเขาสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเป็นการรักษาคุณสมบัติ จับคู่แนะนำรายได้ไม่ต้องรักษายอด จับคู่กับค่าแนะนำไม่ต้องรักษายอดนะครับแล้วขาแข็งไม่ล้างทิ้ง นะใครลงไว้ก็มันก็ไปมาเรื่อยๆนะขาอ่อนจับเสร็จก็ล้างทิ้งไปตามจำนวนคู่ที่คุณมีสิทธิ์จะได้รับส่วนการรักษายอดที่นี่จะมีผลประโยชน์เพิ่มเติมนอกจากรับแมทชิ่งในวันที่10ของเดือนถัดไปยังรับรหัสละ25บาทนะครับใต้องค์กรเราทุกๆรหัสลึก20ชั้น ครับ20ชั้นคำนวณเองว่าเป็นจำนวนรหัสเท่าไหร่นะครับผมไม่อยากบอกว่ามันหมดประเทศนะครับแล้วก็500คะแนน ก็แสดงว่าการรักษายอด500คะแนนก็เป็นเงิน 1,800 บาท แปลว่าอะไรแปลว่าจ่ายไป 1,800 มีเงินทอน เพราะถ้าแมทชิ่งได้ 30,000 ให้ไปมัน 1,800 ทอนมา 22,000 เดือนหน้า 1,800 เงินแมทชิ่งโตขึ้นโตขึ้นก็แปลว่าเงินทอนเพิ่มขึ้นไหมฮะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ที่นี่เป็นแผนช่วยชาติที่นี่เป็นแผนที่อยากให้โอกาสพวกเราที่เป็นเกษตรกรที่ลำบากยากเข็ญถ้าชาวนาเขาบอกว่าทำนาปีมีแต่หนี้กับสังทำนาปังมีแต่สังกับหนี้นะทางด้านสวนยางเราก็ลงมาดูนะว่าเราจะแก้วิกฤตเมื่อวานผมเห็นป้ายที่โรงแรมติดนะประชุมโดยธนาคารกรุงเทพ มาวางแผนเรื่อง จะทำสวนปาล์มยังไงให้สำเร็จให้ไม่ล้มเหลว เขาประชุมกันก็ไปบอกเขาว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของดาวปูแดงจะลดต้นทุนจะทลายใหญ่จะเปลี่ยนจากเกสรตัวผู้มาเป็นเกสรตัวเมียตัวผู้ผมบอกว่าใช้ดีในการมันแห้งแล้วนะเอาจุดแล้วกันยุงเยี่ยมมากเลย นะฮะการจ่ายผลตอบแทนข้อ 2 ข้อ 3 นั่นคือค่าแนะนำ กับจับคู่เงินจะจ่ายทุกวันศุกร์วันนี้วันอะไรเอ่ยวันเสาร์เมื่อวานนี้เงินของผู้ที่ทำก่อนเราออกแล้วนะครับสรุปสัปดาห์นี้ก็จ่ายศุกร์หน้าสรุปสัปดาห์นี้ก็จ่ายศุกร์ถัดไปเพราะนั้นท่านอดทนเริ่มต้นสักพักเดียวบัญชีของท่านจะเป็นบัญชีที่พิเศษที่สุดเพราะเป็นบัญชีที่ท่านไม่ต้องฝาก มีหน้าที่ถอนอย่างเดียวคุณว่าดีไหม ดีแน่นอนแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการโปรโมทในส่วนของบัตรสมาชิกนะเดี๋ยวท่านองค์อาจโปรโมทเองบัตรสมาชิกของเราสุดยอดนะครับสุดยอดสกรีนดาวปูแดงเลยครับอันการจ่ายผลประโยชน์ในส่วนของจับคู่ออกทุกสัปดาห์นะฮะในสัปดาห์ถัดไปและไม่ต้องรักษายอด ส่วนข้อ 4 ข้อ 5 ก็คือเรื่องของ matching 10 10 10 กับรหัสละ25 บาทนะฮะรักษายอดทุกสิ้นเดือน แล้วจ่ายในวันที่ 10 ของ ถัดไปนะครับก็จะเป็นลักษณะค่อมกันไปค่อมกันมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเริ่มมีรายได้จากการจับคู่นะฮะก็รักษายอดได้เลยไม่ต้องคอย upline บอกเพราะผลประโยชน์ของใครครับ ของเรานะฮะของเราโอเคเพราะนั้นนี่คือในส่วนของแผนการตลาดนะครับของ